กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้อย่างที่แนะนำคุณผู้ชมไปนะคะว่าจะต้องหาวิธีการในการรับมือกับโควิด -19 ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ป้องกันโรคเท่านั้น ร่างกายก็ว่าหนักแล้วนะ แต่ว่าเรื่องของจิตใจ อันนี้มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลย เพราะฉะนั้นจะมีเคล็ดลับรับข้อมูลข่าวสารเรื่องของโควิด -19 อย่างไร ไม่ทำให้เราเครียดจนเกินไป วันนี้นะคะลองไปฟังคำแนะนำจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดวตรีปาตีผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมกันเลยค่ะ
ครับประชาชนจะรับ ข่าวสารอะไรอย่างไรเนี่ยหมอแนะนำว่าประเด็นแรกเลยเนี่ยเราอาจจะต้องใช้สติในการที่จะ รับข่าวสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้มากพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าข่าวต่างๆที่ออกมาเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นข่าวในการเรื่องของเฝ้าระวังทางด้านโควิดเนี่ยค่อนข้างเยอะพูดง่ายๆก็คือโทนน้ำหนักนี่มันไปในทางทิศทางที่ลบเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าจะมีโอกาสรับข่าวสารพวกนี้ก็เพียงเพื่อให้เรารู้เท่าทัน และสามารถปกป้องสร้างเฝ้าระวังภายในสมาชิกครอบครัวเรากันเองได้เพราะวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยไม่ควรจะเกิน 2-3 ครั้ง ถ้าเรารับรู้ข่าวสารแล้วเรามีสมาชิกในบ้านมีโอกาสก็อาจจะแลกเปลี่ยนกันการได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันโดยใช้หลักการของสุนทรียสนทนาคือไม่ได้เป็นการโต้เถียงเพื่อ เอาแพ้เอาชนะแต่เป็นการวิธีเทคนิคในการระบายอารมณ์และอาจจะเป็นความรู้สึกอัดอั้นตันใจของเราให้กับสมาชิกใน ครอบครัวกันเองได้อีกฝ่ายที่เป็นรับฟังก็สามารถที่จะสะท้อนความคิดเห็นกันได้และพักเบรกเลยครับ พักเบรกเพื่อที่จะได้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นลดภาวะของการจิตตกลงไปครับ วิธีง่ายๆเลยก็คือท่านลองดูซิว่าเวลานี้ท่านกำลังเครียดสะสมเกินไปหรือเปล่าเป็นการประเมินตัวเราเองฮะวิธีคิดง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าวันนี้เรายังกินข้าวได้นอนหลับนะคือกลางคืนอย่างน้อยนอนหลับได้ 6-8 ชั่วโมงเอาละ6 ชั่วโมงขึ้นไป นอนหลับได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีอาการค้างก็คือมีภาวะปวดศีรษะค้างอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยแสดงว่าร่างกายเราเนี่ยรับรู้ความเครียดนั้นแต่เป็นความเครียดที่จัดการได้แต่ถ้าความเครียดที่มันเกิดขึ้นไปจนถึงมีอาการปวดศีรษะ กินข้าวไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับ อันนี้แสดงว่ามันกำลังจะขึ้นถึงภาวะสีเหลืองครับ สัญญาณในลักษณะนี้กำลังบ่งบอกว่าท่านอย่าเพิ่งดูข่าวเยอะแล้วท่านอาจจะต้องถอยตัวเองออกมาและหาวิธีการอาจจะฟังดนตรีอาจจะร้องเพลงอาจจะทำกิจกรรมอะไรที่ทำให้มีอาการผ่อนคลายหาใครไม่ได้พูดคุยกับตัวเราเองก็ได้บางครั้งนี่เราหาคนที่ไว้วางใจไม่ได้การพูดคุยกับตัวเราเองก็เป็นเทคนิคทางจิตวิทยาอันหนึ่งที่ใช้ได้ผลฮะท่านมีอารมณ์ที่ฟุ้งซ่านมากรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆเนี่ยการอาบน้ำเย็นๆ ที่น้ำที่สัมผัสลงบนร่างกายเราเองเนี่ยก็อาจจะทำให้อุณหภูมิที่เรากำลังขึ้นอยู่นั้นหรืออาจจะแกว่งพอสมควรนั้นสามารถที่จะนิ่งลงมาได้ นอกจากนั้นก็คือการได้มีโอกาสสวดมนต์ไหว้พระเทคนิคต่างๆเหล่านี้ก็คือสามารถที่จะดับจากสีเหลืองที่มันเป็นสัญญาณเตือนให้ลงมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิม ครับ สิ่งที่อยากจะฝากให้กับ พี่น้องประชาชนทุกๆคนก็คือว่าอันที่หนึ่งก็คืออยากให้มีกำลังใจครับเพราะว่าในวิกฤตในลักษณะอย่างนี้เนี่ยกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือการดูแลมีความซื่อสัตย์ต่อร่างกายเราเอง ที่จะรู้จักในการที่จะปกป้อง โดยตามระบบของสาธารณสุขที่วางไว้ไม่ว่าจะเป็นการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือรวมทั้งการรักษาระยะห่างแม้กระทั่งสมาชิกในบ้านกันเองก็อาจจะต้องมีความเข้มงวดในกฎเกณฑ์กติกาแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยหากท่าน เสพสื่อแล้วมีอาการจิตตกท่านก็สามารถที่จะพักเบรกดูแค่สัก 2-3 ครั้งแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องมีความมั่นใจชัวร์ก่อนที่จะแชร์หากท่านมีอารมณ์เกิดอารมณ์ขึ้นมาท่านต้องรู้จักในการดับความเครียดซึ่งหมอยินดีที่จะเผยแพร่คู่มือการประเมินความเครียดสะสมและเทคนิคในการจัดการความเครียดให้กับประชาชนทุกคนผ่านรายการไปด้วยแล้วในขณะเดียวกันเรารู้จักในการเบรกอารมณ์ที่เรียกว่าหมอใช้คำว่าพักก่อนที่จะโพสต์ลงไปจุดการโพสต์ดีกว่าแล้วเราไปเยียวยาสภาวะทางจิตใจด้วยคู่มือ แบบที่หมอกำลังจะช่วยในการที่จะเผยแพร่ทุกๆคนครับก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันในการที่จะดูแลในสภาวะการเช่นนี้ให้เกิดเป็นพลังบวกนะครับผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันครับ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ